สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้ สนใจเรื่องของบังคลาเทศนะครับ เพราะว่าเขามีทรัพยากรหลายหลายอย่าง ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้ ทรัพยากรทางด้านบุคลากรนั้นมีถึง 156 ล้านคนเลยทีเดียว รายได้ต่อหัวหรือค่าแรงของเขานั้นถือว่ายังไม่ถึง1,000 เหรียญ ต่อหัวต่อปีเลยทีเดียว เพราะว่า GDP ประมาณ 130,000 ล้านเหรียญต่อปี ถ้ามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วนะครับ ก็น้อยกว่าประเทศไทยประมาณ 2 เท่ากว่า นั่นคือประเด็นครับ ทำไม บังกลาเทศถึงมีโอกาสที่จะไปลงทุน ก็เป็นเพราะว่า ทรัพยากรบุคคลของเขานั้นเยอะในขณะที่การเติบโตทางด้าน GDP นั้นถือว่าดีมากนะครับ 6% เลยทีเดียว ภาคเกษตรมีสัดส่วนถึง 17% ในภาคอุตสาหกรรม 29% เกือบเสร็จ1/3 การบริการก็ถือว่า ประมาณครึ่งหนึ่งคือ 54% ในแต่ละปีนะครับจะมีผู้ลงทุนไปลงทุนอยู่ในบังกลาเทศปีหนึ่งประมาณ 990 ล้านเหรียญ ซึ่งก็ถือว่าจำนวนยังไม่เยอะ เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่บังกลาเทศมี บังกลาเทศผลิตแก๊สได้ปีละประมาณ 770,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อปี แต่ในขณะที่เขายังมีแก๊สสำรองอยู่ประมาณ 9.3 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ถ้าเกิดเอามาหารออกไปแล้วนั้นก็ถือว่ายังสามารถเจาะ แก๊สได้อีกถึงประมาณ 90 ปีเลยทีเดียว อเมริกาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่ไปลงทุนในบังกลาเทศ อเมริกันนั้นมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ของโลก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส หรือแม้กระทั่งถ่านหินนะครับ ก็ตามมาด้วยมาเลเซีย ญี่ปุ่น สิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นสินค้าหลัก ที่ทำให้บังกลาเทศนั้นกลายเป็นเบอร์2ของโลกรองจากจีนก็คือเรื่องสิ่งทอและเสื้อผ้าครับ 80% ของสินค้าส่งออกของบังกลาเทศนั้นเป็นสิ่งทอกับเสื้อผ้า นั่นก็หมายความว่าบังกลาเทศมีฝีมือทางด้านเกี่ยวกับสิ่งทอครับ 52% นั้นส่งไปขายอยู่ในยุโรปหรือสหภาพยุโรปแล้วก็ประมาณ 21% นั้นขายไปในอเมริกาครับ ส่วนในเอเชียนั้นไม่เยอะมีแค่ 12% สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารัฐบาลบังกลาเทศเน้นในเรื่องของสิ่งทอ ฉะนั้นโรงงานต่างๆที่ไปลงทุนในบังกลาเทศก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมาย เราคงจะต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ ว่าอนาคตของบังกลาเทศเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนนั้นจะมีแนวโน้มไปทางไหน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ